สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์ของแฟนลิเวอร์พูลที่อยากรู้ข่าวแบบเจาะลึก วิเคราะห์แบบมีเหตุผล ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงในโลกฟุตบอล วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นร้อนที่โผล่ขึ้นมาแบบไม่ให้แฟนหงส์ได้พักหายใจ หลังจากที่ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ไปกับนิวคาสเซิลเพื่อขอซื้อตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัค ดาวยิงทีมชาติสวีเดน แต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมาแบบไร้เยื่อใย ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวใหม่ ที่อาจจะเรียกว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็ว่าได้ครับ เพราะใครล่ะจะเชียร์อีซัคได้ดีกว่าอลันเชียเรอร์ตำนานกองหน้าเบอร์หนึ่งของนิวคาสเซิลเอง จากบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่อลันเชียเรอร์ให้ไว้กับ บี บี ซี Sport เขาเอ่ยชัดเจนครับว่า อีซัคเป็นนักเตะระดับโลก และยังมีพื้นที่ให้พัฒนาได้อีกมาก แม้ตอนนี้จะอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วก็ตาม ถ้าแปลแบบบ้านๆคือ ต่อให้ค่าตัวจะพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เชียเรอร์ก็มองว่าคุ้ม เขายังเสริมว่าหนึ่งในสิ่งที่อีซัคทำได้ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด ก็คือการปรับปรุงการจบสกอร์แบบง่ายแต่ได้ผล อย่างลูกเข้าชาร์จระยะประชิด หรือการยืนในตำแหน่งที่ถูกต้อง แน่นอนครับ สิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติที่เจอเก้น klopp เคยต้องการจากนูนเยส และอาจจะเป็นสิ่งที่อาร์เน่สล็อตกำลังพิจารณาอย่างลึกซึ้งตอนนี้ แม้ว่านิวคาสเซิลจะปฏิเสธข้อเสนอแรก แต่ความจริงที่ไม่อาจมองข้ามคือ อิซัคเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะอยู่ต่อ เอ็ดดี้ฮาวเองก็ออกมายอมรับว่าเขายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป นั่นหมายความว่าแม้จะยังไม่มีสัญญาณไฟเขียว แต่ไฟเหลืองก็กำลังส่องทางให้ลิเวอร์พูลอยู่เงียบๆ อิซัคเพิ่งกลับมาซ้อมกับทีมที่อังกฤษ หลังได้ร่วมทัวร์พรีซีซั่นที่เอเชีย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสัญญาณว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นเบื้องหลัง ถ้าลิเวอร์พูลสามารถเจรจาให้ค่าตัวอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ และมีเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม ดีลนี้อาจจะเดินหน้าได้ทันที ขณะเดียวกัน สื่อในสเปนก็รายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาตัวเลือกอื่นอย่าง Rodrygo จากเรอัลมาดริดด้วยราคาประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์ สิ่งที่น่าสนใจคือคำพูดของมิเกลเมริโนมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลที่เคยให้สัมภาษณ์กับโคปในช่วงก่อนเกม ยู ซี แอล รอบรองว่า Rodrygo คือผู้เล่นที่เขาอยากเล่นด้วยมากที่สุดในมาดริด เขาชื่นชมว่า Rodrygo มีเทคนิคยอดเยี่ยม วิ่งหาพื้นที่ได้ดี และเล่นระหว่างเส้นได้อย่างลื่นไหล หรือก็คือปีกในแบบที่แฟนหงส์หลายคนคิดถึงมาตั้งแต่สมัยลุยส์กาเซีย หรือโยซี่เบนายุน Rodrygo กับอิซัคมีสไตล์ต่างกันอย่างชัดเจน คนหนึ่งเป็นปีกแนวทะลุทะลวง อีกคนเป็นกองหน้าเบอร์ เก้า เต็มตัว ที่สามารถถอยต่ำมาล้วงบอลและสร้างเกมได้ ถ้าสล็อตมองว่าแผนของเขาคือการยืดแนวรุก และสลับตำแหน่งแบบไหลลื่น Rodrygo คือคำตอบที่ใช่ แต่ถ้าเขาอยากสร้างความอันตรายหน้าเขตโทษ สร้างความหลากหลายในเกมรุกแทนที่นูนเยส อิซัคคือชื่อที่ไม่ควรมองข้าม แล้วแฟนหงส์ล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณอยากให้หงส์แดงทุ่มสุดตัวเพื่ออเล็กซานเดอร์ อีซัค หรือหันไปคว้า Rodrygo ด้วยงบประมาณที่ถูกกว่า แต่ได้ความเร็วและคล่องตัว คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ แล้ววันนี้ผมมีประเด็นที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับผลงานของทีมเราในช่วงปรีซีซั่น หลังจากที่ลิเวอร์พูลของอาร์เน่สล็อตลงสนามอุ่นเครื่อง สอง นัดล่าสุด และคว้าชัยมาได้ทั้ง สอง นัดครับ แต่นอกจากผลการแข่งขัน สิ่งที่แฟนหงส์แดงทั่วโลกกำลังจับตาก็คือ ฟอร์มของนักเตะตัวรุกหน้าใหม่และหน้าเดิม วันนี้เราจะพูดถึง สาม คนหลักๆ ครับ เริ่มที่ชื่อแรกก่อนเลยครับ ดาร์วิน นูนเยส คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ เขายิงประตูได้ต่อเนื่องในการอุ่นเครื่อง ดูเหมือนความมั่นใจเริ่มกลับมาแล้ว แต่คำถามคือมันพอแล้วหรือยัง หลายคนยังไม่แน่ใจว่านูนเยสจะเป็นกองหน้าเบอร์ เก้า ที่เข้ากับระบบของอาร์เน่สล็อตได้แค่ไหน เพราะเกมของสล็อตไม่ใช่แค่จบสกอร์เก่งนะครับ แต่ต้องทำงานร่วมกับปีก ต้องเชื่อมกับแดนกลาง ต้องมีความเข้าใจเกมสูง ซึ่งถ้าดูจาก สอง นัดล่าสุด ผมต้องบอกว่าเขาดีขึ้นจริงครับ มีจังหวะวิ่งฉีกแนวรับได้สวยๆหลายครั้ง ทำเกมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีขึ้น แต่บางจังหวะก็ยังคิดช้าไปนิดนึง หรือตัดสินใจไม่เด็ดขาดเหมือนเดิม พูดง่ายๆ คือนูนเยสตอนนี้เหมือนรถสปอร์ตที่กำลังวอร์มเครื่องครับ แต่จะถึงจุดระเบิดเต็มที่ต้องรอดูกันอีกนิด มาต่อกันที่นักเตะหน้าใหม่อย่างฮูโกเอกิติเก้ แฟนบอลอาจจะยังไม่คุ้นชื่อเขามากนัก แต่นี่คือกองหน้าที่เคยเล่นให้ พี เอส จี และเพิ่งย้ายมาอยู่กับเรา สองนัดที่ผ่านมา เอกิติเก้ได้โอกาสลงเล่นในตำแหน่งที่ไม่ตายตัว บางช่วงเหมือนกองหน้าตัวเป้า บางช่วงก็ถอยลงมาเป็นเหมือน playmaker หรือ false nine สิ่งที่ผมชอบคือ เขามีสัมผัสบอลแรกที่นุ่มนวลมากครับ วิ่งหาพื้นที่ได้ฉลาด และมีความมั่นใจในการเล่นกับบอล แต่ข้อสังเกตคือเขายังดูบางไปนิดครับ บางจังหวะที่ปะทะกับกองหลัง Premier League เขายังถูกเบียดล้มง่าย เหมือนยังต้องปรับตัวกับเกมที่เร็วและดุดันของฟุตบอลอังกฤษ Sky Sport วิเคราะห์ไว้ได้น่าสนใจครับ เขาอาจจะยังไม่พร้อมเป็นตัวจริง แต่ในฐานะตัวเปลี่ยนเกม หรือแผนสำรองที่ส่งลงมายามทีมต้องการอะไรบางอย่าง ที่เอกิติเก้ดูมีของครับ และคนสุดท้ายที่ผมอยากให้แฟนบอลจับตาไว้ให้ดี รีโองูโมฮา เด็กคนนี้อายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นครับ แต่เล่นได้แบบเกินวัยอย่างแท้จริง ในเกมกับแอตเลติกคลับเขาโชว์ฟอร์มแบบที่ทำให้แฟนบอลบางคนเริ่มพูดว่า นี่อาจจะเป็นดาวรุ่งคนใหม่ที่ขึ้นมาทาบชั้นเทรนต์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ความเร็วเขาจัดมากครับ เลี้ยงกินตัวได้ดี และที่สำคัญกล้าเล่น กล้าตัดสินใจ มีจังหวะเปิดสวยๆ ให้เพื่อนลุ้นทำประตูด้วย แน่นอนว่าเขายังเด็กยังต้องสะสมประสบการณ์ แต่จากที่เห็นในช่วงปรีซีซั่น ผมเชื่อว่างูโมฮา มีสิทธิ์ได้มีชื่อในทีมชุดใหญ่ในบางเกม โดยเฉพาะเกมบอลถ้วย หรือเกมที่ทีมต้องหมุนเวียนนักเตะ ผมอยากชวนแฟนหงแดงลองคิดดูครับว่า ถ้าให้เลือกแค่หนึ่งคนใน สาม คนนี้ คุณคิดว่าใครจะสร้างความแตกต่างได้มากที่สุดในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้น ดาร์วิน นูนเยส ที่กำลังเข็นฟอร์มกลับมา ฮูโก เอกิติเก้ ตัวเปลี่ยนเกมจากแปแอสเช่ หรือจะเป็นเจ้าหนูรีโองูโมฮา ดาวรุ่งที่ไม่มีอะไรจะเสีย แสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ไม่ว่าจะในคอมเมนต์ของ YouTube หรือในเพจหงแดงอัปเดต และก็มาถึงข่าวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในโซเชียลเลยครับ เพราะมีรายงานจากเว็บ Anfield Home ว่า หนึ่งในสโมสรยักษ์ใหญ่ของกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ได้ติดต่อเบื้องต้นกับทีมงานของดาร์วินนูนเยสแล้วครับ กองหน้าหมายเลข เก้า ของเราที่เพิ่งยิงได้ในช่วงปรีซีซั่นและดูเหมือนจะกลับมาคืนฟอร์ม ตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวว่าจะย้ายทีมอีกครั้ง หลายท่านอาจสงสัยว่า จริงเหรอ หรือข่าวนี้น่าเชื่อแค่ไหน ผมขออธิบายแบบนี้ครับ แหล่งข่าวอย่าง Anfield Home ไม่ใช่สื่อใหญ่ระดับ บี บี ซี หรือ Sky Sports แต่พวกเขาอ้างว่าได้ข้อมูลจากฝั่งอิตาลี ซึ่งบอกว่ามีการสอบถามเบื้องต้นจริง ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ แต่เริ่มมีการพูดคุยกันแล้ว แม้จะไม่มีการระบุชื่อทีมแบบชัดเจน แต่ถ้าเรามองจากสถานการณ์ของแต่ละทีมในเซเรียอาตอนนี้ ทีมที่น่าจะมีความเป็นไปได้สูง ก็มี สาม ทีมครับ หนึ่ง คือยูเวนตุสที่กำลังหากองหน้ามาแทนวลาโฮวิช สอง คือ เอ ซี มิลาน ที่เสียชีรูดไป และกำลังต้องการหน้าเป้า และ สาม คือนาโปลี ที่อาจปล่อยโอซิมเฮนหากได้ข้อเสนอก้อนโต ทั้ง สาม ทีมนี้ต่างก็มีจุดร่วมอย่างหนึ่งคือ พวกเขามีสไตล์การเล่นที่นูนเยสน่าจะเข้ากว่าใน Premier League เพราะบอลอิตาลีไม่เร็วเท่า และเปิดโอกาสให้กองหน้ามีเวลาตัดสินใจมากขึ้น เท่าที่ผมตามข่าวจากฝั่งอังกฤษนะครับ ยังไม่มีสื่อหลักเจ้าไหน รายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะขายนูนเยส ในทางตรงกันข้าม ทั้งเดวิดลินช์และนิวโจนส์ยังบอกตรงกันว่านูนเยสยังอยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เน่สล็อต แต่แน่นอนครับ ฟุตบอลไม่มีอะไรแน่นอน โดยเฉพาะในตลาดนักเตะ ถ้าอยู่ดีๆ มีข้อเสนอจากอิตาลีเข้ามาที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไป ลิเวอร์พูลก็อาจจะต้องคิดครับ โดยเฉพาะถ้าสล็อตมองว่าเอคิติเก้หรือโชตาเล่นเข้าระบบกว่า หรือถ้านูนเยสยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงแบบถาวรได้ในช่วงต้นฤดูกาล ส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่านี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของดาร์วินเลยครับ ถ้าเขาเริ่มฤดูกาลได้ดี ยิงได้เรื่อยๆ ไม่มีทางที่สโมสรจะขายแน่นอน แต่ถ้ายังเหมือนเดิม ใช้โอกาสเปลือง จบไม่คม ไม่เข้ากับระบบ การย้ายทีมก็อาจไม่ใช่เรื่องน่าแปลก และบางทีการไปเล่นในอิตาลีอาจจะเหมาะกับสไตล์เขามากกว่าด้วยซ้ำครับ ก่อนจากกันวันนี้ ผมมีคำถามอยากฝากไว้ให้แฟนหงส์แดงได้คิดกันครับ ถ้าคุณเป็นลิเวอร์พูลตอนนี้จะเก็บนูนเยสไว้หรือขายดี ถ้าได้เงินก้อนใหญ่ ถ้ามีตัวแทนที่เหมาะกับระบบกว่า และถ้าตัวนักเตะเองเริ่มไม่มีความมั่นใจ คุณจะเลือกทางไหนครับ แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้เลยครับ ในคอมเมนต์ของ YouTube หรือหน้าเพจหงส์แดงอัปเดตของเราได้เลยนะครับ แล้วเรามีประเด็นใหญ่ที่ต้องหยิบมาพูดถึงกันอย่างจริงจังครับ เพราะกุนซือของเราคนใหม่ อาเน่สล็อต ออกมาให้สัมภาษณ์แบบไม่อ้อมค้อมว่า การได้ฟลอเรียนเวิร์สเข้ามานั้น จะสามารถทดแทนการเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปให้เรอัลมาดริดได้ ใช่ครับ ท่านฟังไม่ผิด สล็อตเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์ของเวิร์สจะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างที่เทรนต์เคยมีให้ทีม แม้จะเป็นคนละตำแหน่งก็ตาม ในเกมที่ลิเวอร์พูลเพิ่งเอาชนะแอตเลติกคลับไป สามต่อ สอง สล็อตยืนยันว่าแม้จะยังมีเรื่องให้ต้องพัฒนาอีกเยอะ แต่การได้เวิร์สเข้ามา มันเหมือนเพิ่มอาวุธพิเศษให้กับแนวรุกเลยครับ เทรนต์เคยเป็นตัวเปิดเกมจากแนวรับที่ดีมาก แต่เวิร์สจะช่วยทีมในอีกมิติหนึ่ง เขามีจินตนาการในการสร้างเกมรุกแบบไม่ต้องรอบอลจากข้างหลัง ฟังแล้วเหมือนสล็อตกำลังออกแบบทีมใหม่แบบเต็มรูปแบบเลยใช่ไหมครับ ในเกมนี้เวิร์สก็โชว์ของให้เห็นเต็มที่ จังหวะจับบอลที่นิ่งและเนียน การประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมที่ลื่นไหล และยังมีจังหวะโหม่งชนคานอย่างจัง เกือบเบิกสกอร์แรกที่แอนฟิลด์ได้ด้วย เรียกได้ว่าแค่เกมแรกก็ทำให้แฟนหงส์แดงเริ่มเห็นแล้วครับว่า นี่แหละเหตุผลที่เราจ่ายค่าตัวระดับร้อยล้านปอนด์ นอกจากนี้นักเตะใหม่คนอื่นๆ ก็แสดงให้เห็นว่าพร้อมปรับตัว เจเรมีฟริมปอง ประสานงานกับซาลาได้ลื่น มีลอสเคอร์เคส แบ็กซ้ายจากฮังการี เล่นเกมรับได้มั่นใจ และฮิวโกเอคิติเก้ก็แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในแดนหน้า โดยเฉพาะการเปิดให้ซาลายิง ส่วนกักโปจัดไปสองลูกเน้นๆ ถึงแม้ซาลาจะพลาดจุดโทษไป แต่โดยรวมแนวรุกยังดูดีครับ อย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลยังมีจุดอ่อนให้ต้องแก้ไขครับ โดยเฉพาะเรื่องลูกตั้งเตะ เพราะทั้งสองประตูที่เสียให้บิลเบา มาจากจังหวะเซตพีซทั้งหมด สล็อตพูดชัดเลยว่า คุณไม่อยากเสียแบบนี้ โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับทีมอย่างพาเลสในสัปดาห์หน้า เกมนี้เราขาดทั้งฟานไดค์และโกเมส แนวรับจึงยังไม่เข้าที่ และทำให้จังหวะเตะมุมยังดูเปราะบาง นอกจากเกมหลักแล้วนะครับ ทีมชุด สอง ของลิเวอร์พูลก็ลงเล่นก่อนหน้าและชนะไป สี่ ต่อ หนึ่ง อย่างสบาย ดาวรุ่งที่น่าจับตาคือรีโองูโมฮาวัยแค่ สิบหก ปี ยิงได้ในเวลาเพียง แปดสิบเจ็ด วินาที เบนโดอาร์กก็กดได้อีกลูก รวมถึงฮาวิเอลเลียตและดาวินนูนเยสที่ยิงกันคนละลูก แต่จุดที่หลายคนสังเกตคือ นูนเยสเดินไปแตะโลโก้ลิเวอร์พูลต่อหน้า The Kop ส่วนเอลเลียตโบกมือและส่งจูบไปรอบสนาม ก่อนเดินออก แฟนบอลจำนวนไม่น้อยเชื่อว่านี่อาจเป็นสัญญาณอำลาจากทั้งสองคน โดยเฉพาะในขณะที่มีข่าวว่า เอซีมิลานและอัลฮิลานกำลังเดินเรื่องเจรจาอยู่ และก่อนจะจบวันนี้ต้องขอพูดถึงโมเมนต์ที่ซึ้งที่สุดของเกมครับ ในนาทีที่ ยี่สิบ แฟนบอลในสนามทั้งแอนฟิลด์พร้อมใจกันลุกขึ้นปรบมือ แล้วร้องเพลงเพื่อดิโอโกโชตากองหน้าผู้จากไปจากอุบัติเหตุเมื่อเดือนก่อน ผู้เล่นทั้งสองทีมหยุดเกมลงแล้วร่วมปรบมือด้วย เป็นภาพที่สะเทือนใจ แต่ก็เต็มไปด้วยความรักและเกียรติที่มอบให้เขาครับ และสุดท้ายครับคำถามสำหรับแฟนหงส์แดงวันนี้ คุณเชื่อไหมว่าเวิร์สจะสามารถชดเชยการขาดหายไปของ ที เอ เอ ได้จริงเหรอ และถ้าต้องเลือกเก็บไว้แค่หนึ่งคน ระหว่างเอลเลียตกับนูนเยส คุณเลือกใคร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้เชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.